สวัสดีค่ะ ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้จะเป็นยังไงเรามาดูกันเลยนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ เกี่ยวกับการงาน การงานของคุณนะคะ มีความมั่นคงดี โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับศิลปะด้านอาหารหรือเครื่องประดับสวยๆงามๆ การเงิน การเงินของคุณก็มีความมั่นคงนะคะ ไม่ได้ขัดสนอะไร หลายคนกำลังมองหาช่องทางสร้างโอกาสนะคะ สร้างรายได้ให้กับตัวเองมากขึ้น น่าจะมีช่องทางทางเกี่ยวกับโลกออนไลน์ หรือไม่ก็มีเอี่ยวกับธุรกิจต่างประเทศได้ด้วยนะคะ ในด้านของสุขภาพ เนื่องจากคุณได้ทุ่มเทกับเรื่องของการงานซะส่วนใหญ่นะคะ อาจจะทำให้คุณดูเครียดๆได้นะคะ ช่วงนี้เราหาเวลาว่างนะคะ พาตัวเองออกไปอยู่กับสถานที่ที่มันรู้สึกผ่อนคลายนะคะ อยู่กับสถานที่ที่เป็นธรรมชาติบ้างก็ดีนะคะ รับพลังงานสดชื่นนะคะ ชาร์จแบต ชาร์จพลังงานให้เต็มที่แล้วค่อยกลับมาโฟกัสต่อ คุณอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับดวงดาวหรือไม่ก็โบราณสถานนะคะ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือไม่ก็ชอบอะไรที่เกี่ยวกับพีระมิดก็ได้นะคะ นี่ไม่ใช่ความบังเอิญ แต่เป็นจิตวิญญาณของคุณที่เคยผูกพันกันมาหลายภพชาติแล้ว คุณรู้สึกดีกับสิ่งเหล่านี้เหมือนคุณได้กลับบ้านเก่าแบบนี้ค่ะ มีไหมคุณมีศิลปะแห่งการมีสัมปชัญญะโดยพื้นฐานนะคะ ก็คือมีความนอบน้อมนุ่มนวลในการรับฟังนะคะ ชอบที่จะรวบรวมข้อมูลนะคะ เก็บข้อมูลความรู้มากมาย คุณประสบความสำเร็จได้ง่ายจากการเป็นผู้รับฟัง ผู้รักการฟัง ฟังอย่างมีสตินะคะ เพราะคุณมองว่าการเคารพและอนุญาตให้ผู้อื่นได้แสดงความคิดเห็น หรือให้เขาได้แสดงตัวตนของพวกเขาเนี่ยมันคือการได้มีโอกาสให้เขาแสดงความเป็นผู้นำอย่างเต็มที่อย่างแท้จริงนะคะ มันคือการเปิดกว้างของโลกอีกซีกหนึ่งของคุณ คือคุณให้กะให้โอกาสคนอื่นและคุณก็ให้โอกาสตัวเองได้เรียนรู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนอาจจะถึงเวลาสำหรับ บางคนแล้วก็ได้นะคะ ที่จะต้องปลดปล่อยอะไรบางอย่างไปจากชีวิต ไม่ว่าจะเป็นพลังงานเก่าทรัพย์สินวัตถุหรือแม้กระทั่งคนเก่าๆในอดีตนะคะ เพื่อที่จะให้มีพื้นที่ว่างสำหรับสิ่งใหม่ๆ ให้ได้เข้ามาแทนที่นั้นนะคะ เหมือนกับภาพใบนี้นะคะ ที่เป็นฤดูกาลผลัดใบนะคะ มีการเปลี่ยนแปลง ไม่มีใครสามารถหยุดสิ่งเหล่านี้ได้นะคะ เราก็ไม่สามารถที่จะรั้งที่จะยื้อสิ่งเหล่านี้ไว้กับเราได้ตลอดไปเช่นกัน ไพ่บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ไม่ใช่ของเรา และเราก็ไม่ใช่ของใคร แต่มันเป็นการท้าทายสำหรับทุกดวงจิตที่เข้ามาหาประสบการณ์บนโลกมนุษย์นี้นะคะ ให้เรียนรู้กับมันอย่างมีสติสัมปชัญญะ ให้เราได้หาสมดุล มันคือการที่เรามาศึกษา ศึกษาหาความรู้ เพียงได้หาสมดุลให้อยู่บนโลกใบนี้ โดยไม่รู้สึกว่าเป็นเจ้าเข้าเจ้าของค่ะ เราไม่เป็นของใครและใครก็ไม่เป็นของเรา เราต้องอยู่เหนือความรู้สึกเหล่านี้นะคะ และไพ่ก็บอกว่าคุณจะทำได้ใครหลายคนในช่วงนี้นะคะ มีโอกาสได้ขึ้นรับตำแหน่งการเป็นผู้นำ เหมือนกับเป็นฮีโร่เลยค่ะ คุณทำให้พวกเขาเหล่านั้นรู้สึกปลอดภัย รู้สึกมั่นใจ อบอุ่น ที่มีคุณอยู่ มีความมั่นคง คุณจะเป็นต้นแบบของการเป็นผู้นำให้พวกเขาด้วยนะคะ ให้กับใครหลายๆคน และมากกว่านั้นนะคะ จะเป็นทั้งแรงจูงใจ แรงบันดาลใจและในขณะเดียวกันก็ยังมียังคงมีความนอบน้อมถ่อมตนอยู่ในตัว ต่อไปเป็นเรื่องของความรักนะคะ ขนาดความรักเขายังบอกเลยว่าให้ให้ให้ปล่อยไป ปล่อยสิ่งเก่าๆไป แล้วคุณก็จะพบรัก รักที่แท้จริง สิ่งที่ใช่กำลังจะเข้ามาค่ะโอเค ขอเป็นคนมีคู่ก่อนนะคะ วางพร้อมกันหมดเลยนะโอเค สำหรับคนมีคู่นะคะ ชีวิตรักช่วงนี้ราบรื่นดีนะคะ ตัวของคุณเองมักจะเป็นที่รักของผู้พบเห็นไม่ว่าจะเป็นทางเครือญาติของคนรักหรือแม้กระทั่งเครือญาติของตัวคุณเองนะคะ ใครๆเขาก็รักเมตตาเอ็นดูคุณนะคะ คุณดูเป็นคนจิตใจดี ใครบางคนอาจจะชอบสวดมนต์ทำสมาธิหรือไม่ก็ชอบทำบุญนะคะ ทำบุญกับเด็กหรือหรือกับสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ศรัทธาในความดีงาม ทำอาหารเก่งและอร่อยด้วยนะคะ คนรักติดใจใน รสชาติฝีมือคุณ และเขาก็เป็นคนที่ศรัทธาความรักนะคะศรัทธาชนิดที่ว่าคือถ้าเขารักเราแล้วเขาก็รักเลยแล้วก็จะรักตลอดไปนะคะ เขาชอบเอ่อเป็นผู้นำนะคะชอบความเป็นผู้นำชอบชอบที่จะดูแลปกป้องนะคะ เขามีความเก่งทั้งเรื่องการงานนอกบ้านและในบ้านนะคะเขาพร้อมที่จะ support คุณมากนะคะ หากคุณอยากจะเอาใจเขาก็แค่ เพิ่มความโรแมนติกความหวานลงไปในชีวิตคู่ในทุกๆวันแทนคำขอบคุณก็ได้นะคะ สำหรับคนโสด คนโสดนะคะ เมื่อคุณได้ได้ทิ้งอดีตได้ลืมอดีต หรือเหมือนที่ไพ่บอกว่าให้คุณได้ปล่อยปล่อยเขาไปนะคะ เมื่อนั้นน่ะคุณจะมีโอกาส ได้พบสิ่งดีๆในเรื่องของความรัก สถานการณ์เรื่องของความรักคุณจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นนะคะ คุณอาจจะมีการอธิษฐานด้วยซ้ำปรารถนาให้คนเก่า ไปเจอคนที่ใช่นะคะใครบางคนมีสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับตัวแล้วซึ่งตอนนี้ตอนที่ไอคุยกับคุณทำนายให้คุณเนี่ยคือคุณกำลังจะอธิษฐานให้เขาได้ไปเจอคนที่ใช่คนที่แมทช์กันส่วนตัวคุณเองเนี่ยปรารถนาเพียงแค่ใครสักคนที่สามารถรับในตัวตนของคุณได้แค่นั้นก็พอเพราะว่า คุณเป็นเป็นสายผงผางอะค่ะสายผงผางเสียงดังไม่กลัวใครเป็นคนใจใหญ่เป็นคนเพื่อนเยอะ ดูแลคนจำนวนมากดูแลคนหมู่มากนะคะ และคุณมีสิทธิ์จะได้เจอ ใครบนโลกโซเชียลได้นะคะในช่วงนี้ เขาอาจจะเป็นนักแข่งหรือชอบเกี่ยวกับ ความเร็ว หรือไม่ก็ทำงานบน บนเครื่องอะไรสักอย่างนะคะจะเป็นเครื่องบินก็ได้เป็นช่างวิศวะเครื่องบินอะไรแบบนี้นะคะ ไม่ก็เป็นอาชีพที่เกี่ยวกับเครื่องแบบได้เลยคือโปรไฟล์โปรไฟล์ดีค่ะโปรไฟล์ดีในระดับหนึ่งเลยนะคะ สำหรับคำทำนายที่ไอมีให้กับชาวราศีสิงห์ในเดือนมกราคมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้หากใครฟังแล้วชอบไอก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและ ไม่พลาดผลงานคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไอก็ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ